คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้ยเราต้องบิดขี้เกียจตลอดเลย เอา อยู่กับผมนายทีทิซี่นะครับก็มาเปิดกล่องกันอีกแล้วครับ ก็พอดีว่าเมื่อกี้ พอดีว่าตอนแรกก็กะจะไม่อัดนะครับเพราะว่าเขาแลกแค่กล่องเดียวนะครับ ไม่เป็นไร นะครับพอดีมีคนจะแลกต่อนะครับ คนเดิมนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมออนยังเนี่ย เดี๋ยวรอเขาออนก่อน นะครับก็ฝอยไปก่อนนะครับก็เมื่อกี้ผมแลกกับคุณ เนี่ย XX อ่านว่าอะไรเนี่ย base 21 XX หรือเปล่า ผมส่งให้เขาได้ วิซีโอนะครับ เวซิโล เวซิโลซินเสานะผมส่งให้เขาได้นี้แล้วผมได้ พิกพ็อกเก็ตนะครับพิกพ็อกเก็ตทวิต ขอไปที่ไม่ได้อัดนะพอดีว่า ก็เขาบอก เขาบอกอ้าวอัดเหรอผมแลกแค่อันเดียวผมก็เลยไม่อัดดีกว่า ก็เลยไม่เป็นไรก็เลยไม่อัดแต่เมื่อกี้คุณ โมมาเซ็กนะครับก็ออนยังไม่ได้ออนเดี๋ยวรอเขาออนก่อน พูดถึง skin ไอ เนี่ย skin โตเกียวกูอะ skin โตเกียวกูอ้าวเอาไหนวะ เนี่ย Secret Agent น่ะ เหมือนอยู่นะ นะครับก็เพิ่งอ่านโตเกียวกูมาได้ไม่นานนะครับก็ พูดถึง skin นี้นะเพราะผมส่งได้วิซิโอนะ วิซิโล เขาบอกว่าอยากได้ skin นี้อยู่ดี เข้ายังเนี่ยผมรออยู่เนี่ย มาแล้ว ผมไม่แน่ใจวันนี้วันสุดท้ายป่ะเห็น คุณเบส21เขาบอกว่าวันสุดท้าย นะครับ ไม่รู้วันนี้เขาจะแลกกี่กล่องนะครับ ผมไปแล้ว1กล่อง เหลือโควต้าอีก9กล่อง ไม่รู้เขาจะแลกถึง9ไหม เอ้ย ไม่ตอบด้วย นี่เรื่อยๆครับ จัดไปวันสุดท้ายนะครับ เขาบอกเรื่อยๆเอาหมดเลยมา อ้าว อะไร 555 RP ได้3มั้ง ได้3แหละเพราะว่าถ้า4ต้องเป็น600มีคนแลกเพิ่มด้วยพอดีเลยนะครับ วันหลังอาจมาแลกใหม่นะครับ ได้ครับ แต่ RP ผม จะหมดละเหลือ ต้องเหลือเก็บสต็อกไว้ซื้อ skin ใหม่แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ คุณเจมอะไรเนี่ยไฮคาร์ดใช่ไหมไฮคาร์ดซ่า อดไปนะครับ ว่าจะซื้อเฮดเตอร์เคสลินเดี๋ยวไม่มีแชมป์ มาส่งสักทีส่งสักคนเนี่ย2คนเนี่ย จะส่งมาเนี่ย ของใครมาก่อนเนี่ย คิงไทดาแม่ ของคุณโมมาเซ็กนะครับ คิงไทดาแม่ ผมยังไม่มีเหรอวะคิงไทดาแม่ ผมรู้ว่ามีแล้วเนี่ย300 RP นะครับใช่ไหม หรือ150 150ว่ะ ผมส่งกลับก่อน ก็กล่องแรกก็ขาดทุนเลยนะครับ อยากได้อะไร ใช้ได้อยู่บอมบิทแข้ง415 RP จะพิมพ์แล้วเด้งอีกอะ ลอร์ดมอร์ดิไคเซอร์ ผมส่งกลับก่อน อันนี้กล่องที่2นะครับ อ้าว เดมอนเบทไทนาเมะเยนโด เลเจนดารี่ เดี๋ยวผมส่งกลับทีคนเดียวผมนี่ส่งไม่ทันเลย กูเรียล่าทิตาน่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้แต่ตัวมี skin แล้ว <laughs> legendary ทุกรอบ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันทีเดียวนะครับว่ามีกี่กล่องวะเนี่ยผมก็ลืมไม่รู้กี่กล่องนะนับกันเอง ผมบอกเลยผมลืมนะครับ อ่ะ <laughs> ก็ ถามว่าสวยไหม เซงกุนี่กาเลน skin อะไรวะ skin อะไรไม่รู้ขอดูก่อนรู้สึกจะเป็น skin สีแดงนะ กำนั้นคืนสนอง 150 น็อกซัตฮันเตอร์นีเวียเดี๋ยวผมส่งคืนคนละกล่องเนาะเดี๋ยวผมงงนะ ผมนี่งงเลย เดี๋ยวผมแยกร่างแป๊บนะครับ เดี๋ยวไปเรียนแยกร่างแป๊บ บนคอ เชวน่า แบทเจอร์ทิโม โบนคอเชวน่ามันก็300 RP นะแต่ผมว่ามันสวยไม่เท่าอันอื่น อ๋อ จำไม่ได้ว่าแลกไปกี่กล่องแล้วเนี่ย รอดูตัวรถวันอังคารนะครับผมก็รอดูอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผม มีอะไรที่ยังไม่ได้ดูราคานะมีหลอด มอร์ดิไคเซอร์ หลอดมอร์ดิไคเซอร์เท่าไหร่วะ คิดว่า300 RP นะเพราะว่าหลอดดาเลียสก็300มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าแล้ว300นะครับ ไม่อะไรอีกวะ ผมแท็บออกไปดูไม่ได้นะครับ แล้วก็มีนี่ Legendary ออกอีกแล้วออกทุกวันนะครับออกทุกคลิป ออกจนจะครบอยู่แล้วนะ นี่ดากอนเบดไทดาแมนะครับ ใครจะอ่านทินดาเมียก็ช่างผมจะอ่านไทดาแมครับใครจะทำไมครับมันอ่านว่าแมครับ MERE ครับ แม อย่าว่าเมียก็ได้นะ ก็แล้วแต่คนจะอ่านนะผมจะอ่านไทดาแมมันโหดกว่าทินดาเมีย ดูเป็นตุ๊ดยังไงไม่รู้ว่าทินดาเมีย โคตรตุ๊ดอ่ะ ชื่อแม่งอะไรก็ไม่รู้ ครบเปล่าวะไอตัวนี้ ครบเนาะ อ๋ออันใหม่ไม่มีไหนแม่ ไหนแม่ไทดาแมไม่มี งั้นคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากเขาไม่แลกต่อ ล่อลวงก่อน <laughs> ล่อลวงไม่สำเร็จ <laughs> นะครับ กะว่าจะแลกให้หมดเลยเนี่ยเพราะว่าเหลือโควต้าไว้มันค่อนข้างเปลือง นะครับ <laughs> ก็สอยเกม Steam มา เยอะมากถึงมากที่สุด ปีที่แล้วยังไม่ซื้อเยอะเท่านี้อ่ะบอกเลย หลังหักเยอะด้วยแล้วซื้อไม่กลัวหลังหักด้วย เอ้ยเจ็บหลังยุงเบยเอ้ยปวดหลัง หลังหักปวดเลี้ยว เหลือ skin legendary ที่อยากได้แค่ skin เดียวนะ Forecast จันน่า นูนูบอท ก็โอเคอยู่ ถ้าได้ก็โอเคเพราะว่านูนูมันไม่มี skin อะไรสวย นะครับ ก็ไม่รู้สิไอ้นี่ผมก็ว่าไม่ค่อยสวยหรอก TPA นูนูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นูนูบอทมันยังหัวเราะกวนตีนอยู่แต่มันก็ไม่ได้ค่อยสวยอะไรนะแต่มันหัวเราะกวนตีนแค่นั้นแหละ พอแค่จันน่าเนี่ยเหลือ skin ที่อยากได้ skin เดียวนะทีโมปิว ต้องดูก่อนว่าเขาจะแลกไหม อะไรไหวข้าวนะพี่ เขาจะไปเรียน ทำไมตอนเย็นๆดึกๆวะ งง เอ้ยจากคุณโซมาสเตอร์เลวี่นอตติงแฮมเอสเลียว แลกกับผู้ไฟนะ โซมาสเตอร์เลวี่ อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู โคไฟเอสเลียว เอสเลียวนะต้องเอสเลียว ต้องเอาคบไฟเอสเลียว เฮ้ยใช้ได้อยู่ อะไรนะผมได้อะไรเอสเลียวนะ อ๋อ Nottingham เอสเลียว skin นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่150มั้งเนี่ย เอสเลียวผมก็น่าจะมีครบแล้วนะ ครบละ ก็เป็นการแลกกล่อง4คนรวดนะ ของคุณเบส21นี่แลกไปก่อนไม่ได้อัดนะครับก็ ตอนแรกก็ไม่ได้อัดนะเขาบอกว่า เขาไม่รู้ไงว่าจะอัดนะครับผมก็เลยไม่ได้อัดนะครับตอนแรกก็กะจะอัดแหละ เราต่อ แลกกล่องกันว้าวุ่นนะครับ เร็วๆที่จะมากินข้าววะเนี่ย จะไปกิน อะไรนะแกงกะหรี่นะครับเดี๋ยวจะทำแกงกะหรี่ต้องไปศึกษารสชาติก่อนนะครับ นี่สปอย แนะนำให้ดูช่วงดึกๆเดี๋ยวจะมีสักคลิปหนึ่งแหละแกงกะหรี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าหมาจะแดกไหมนะครับแต่คนต้องแดกนะเพราะมันทำแล้วคนต้องแดกแหละ แต่ยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะครับ จะมีแกงกะหรี่มานะครับก็ ไม่รู้อ่ะเป็นไง ไม่ตอบ สงสัยไปแลกแล้วมั้งเนี่ย นะครับสงสัยไปแลกแล้ว รอเขาสัก2 นาทีอ้าวคุณมาใหม่อีกละ ฝึกเลยครับมาแป๊บ อ๋อโอเค ตังหมดนะครับ กินนานนะครับผมว่าต้องไปกินนานแน่เพราะว่า จะไปศึกษาเกี่ยวกับแกงกะหรี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อจะเอาไว้ทำเองนะครับผมชอบแกงกะหรี่เข้มข้นนะ ผมก็จะไปดูว่าร้านไหนเข้มข้นก็ใคร จะบอกว่าไงดีไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วย <laughs> จะบอกว่าใครรู้ร้านแกงกะหรี่ไหนอร่อยก็บอกมันก็ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพไงเอาเป็นร้านแบบ ยาโยอิอะไรอ่ะโออิชิฟูจิอะไรพวกนี้ได้ไหมที่มันมีแฟรนไชส์ทั่วประเทศอ่ะ ร้านไหนอร่อยบอกได้นะครับไม่ต้องบอกร้านเฉพาะนะร้านลุงเปียกอะไรพวกนี้ไม่ต้องบอกนะร้านเจ๊ เกียว <laughs> ไม่ต้องบอกแล้วกูไม่รู้กูจะไปยังไง <laughs> ขอเป็นร้านที่แบบมีแฟรนไชส์ทั่วประเทศนะครับ ผมเคยลองกินของฟูจิมันประมาณ5 ปีที่แล้วผม จำได้ว่ามันจืดอ่ะ นะว่า แกงกะหรี่มันจืด ก็เลยไม่ได้กินนะครับ คิดว่าไม่น่าจะไปฟูจิก็ไม่รู้นะว่ามันปรับสูตรอะไรหรือเปล่าแต่เพราะว่ามันจืดไปมันไม่เข้มข้นนะครับผมชอบนะแกงกะหรี่นี่เป็นอาหารที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยผมเคยไปกินที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเข้มข้นมากทำให้ผม รสชาตินี่ ซึมซับทำให้อยากกิน แกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่ บ่อยๆนะครับก็มีที่หนึ่งที่เชียงรายก็มี ร้านหนึ่งนะเมื่อก่อนอร่อยพอสักพักแม่งมันปรับ ของก็แพงขึ้นราคาแพงขึ้นของน้อยลงแล้วแม่งก็ไม่อร่อยโอ้โหกูก็เซ็งเลย ก็ไม่ได้กินไอตอนถูกก็ไม่ได้กินบ่อยด้วยไอตอนนี้ก็แพงขึ้นก็ไม่ได้กินอยู่ดีเพราะมันไม่อร่อยแพงอีก เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ นะครับ ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อนหิวไส้จีขาด นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆนะครับถ้าใครอยากจะแลกคลิปก็ แลกได้นะครับสำหรับคนที่ แอดไม่ถึง14วันอยากจะลองส่งมาก็แล้วแต่นะครับถ้าส่งได้เดี๋ยวผมส่งกลับนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ